อากาศท้องฟ้าเนี่ยก็ยัง เมื่อนี้ก็ ครึ้มฝน ตอนเช้า ฝนก็ยังตกอยู่ วันนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวเช้าครับ เฮ็ดกันไก่ครับมื้อนี้ ครับ กันไก่บ้านครับ นี่ครับใส่ ตำกระเทียมตำ ตะไคร้ กับใบมะกรูดแล้วก็ ข่าครับ เรียบปรุงเรียบร้อย กำลังเฮ็ดกันไก่ครับ ข้าวเช้า นายเดียวครับ เอาถือกล้องให้ได้นะหันมาทาง ถ่าย กำลังเฮ็ดข้าวเช้ากินครับ นายอันก็ นอนมาท่านในตื่นนะครับแต่ว่าเรียกแล้วครับ กำลังสิตามออกมาครับว่าสิมาถ่ายทำ พุ่นละว่าเราว่าสิแกงผักขี้เหล็ก แต่ผมผมสิเฮ็ดกันไก่กินก่อนครับ ครับ กันไก่ กำลัง มือกล้องกำลังออกมาครับมื้อนี้ กำลัง ไปล้างหน้าอยู่ ปั๊มปอตอทออยู่ กำลังเอากล้องเอาอย่างออกมา ทำกันไก่ครับ ไก่บ้าน ไปเบิ่งในหวด จะเห็นบ่ เออนั่นละ
เบิ่งหน้าพร้อม
ครับ
ใส่ขันหน้ากัน
เซฟ เฮ้ยเฝ้า ได้ หวดใส่หม้อหนึ่งครับ ไม่ได้ใส่ซึ่ง ใส่หม้อหนึ่งก็ได้ เอากันไว้ อากาศ ฟิว ใส่แบบวิธีแบบ พื้นบ้านครับ ใส่หม้อหนึ่งเอ้ยใส่ซึ่ง หวดหม้อหนึ่ง ใส่ซึ่ง เดี๋ยวเขาเอาฝาปิด ฝากมาเดี๋ยว
อืม ปิดได้อยู่
กันไก่บ้านครับ
แตะฟ้าไป
อากาศ ดีครับวันนี้ อากาศตอนเช้า นะครับก็ปิดฝาลงไป เพื่อบ่ให้อากาศ ออก นี่แหละครับข้าวเช้า ตอนเช้า <laughs> ครับ
เฮ้ยเอาไปแกล้งกันนะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ตั้งใจตอนแจ้ง
บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่
เฮ้ย
ครับผม
ดีดีว่า
เออ ครับฝนครับบรรยากาศเนี่ย ฝนตกนะครับเครื่ม จังน้อยก็ลง ตกอีกคือเก่าครับฝน ก็ตกตั้งมันขึ้นหมดละ ทางมันก็เป็นทุ่งหน้าทุ่งครับ หน้าผมก็อยู่ทางพูนครับผมไกลอยู่ดอก <laughs> อันนี้โนโน่ครับโนโน่ เซฟเฮา คุณนายเดียวดาย ครับ บรรยากาศตอนเช้า กันไก่เฮ็ด ยังกิน อันตื่นเราไปล่ะ
บ่ บ่ต้องตื่น
เตี้ย งูเงี้ยอยู่เตี้ย
เออเออ
มันตื่นสวยเท่าน
นั่งท้ายต่อไปไป
อืม
โง่
อืม
ไปไหนล่ะ
ว่าจะมาแกงผักเออแกงขี้เหล็ก ไปพาไอ้มอดไปซื้อหนังวัน อยู่ดงละแนง ว่าสิมาถ่ายถ้ำเนี่ยแหละ เดี๋ยวจักหน่อยก็มาเด้อออกมา เอาไปเฮ็ด กินนี่ถ่าก็ หาน้าจวด นะครับกันไก่ครับ เข้าหม้อนึ่งแล้วครับ <laughs> ไปเบิ่งข้างในก่อน นั่นแหละอายเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่ครับ สูตรมันมอดซี่ครับ ตำพริกไทยตำ กระเทียมครับ ไข่ตะข่าใบมะกรูดครับ ส่วนผสมแล้วก็หยับผงชูรสลงไป ครับ
น้ำตาล
ก็ประมาณห้านาที
ไปพี่พี่
โอ้ยว่าห้านาทีแล้วก็ ใช้เวลาน่าจะ ครึ่งชั่วโมงหมดแล้วเนาะ มันดีพอดีเลย ไก่ ต้องใช้พลังอบ ไอน้ำ เดี๋ยวฟืนใส่ก่อน อบไอน้ำลงไป กันไก่บ้าน จนเบิดละ <laughs> เปรียบ กินด้วยก็อันนี้กาแฟ <laughs> กินกาแฟเช้า กาแฟขาวนี่ก็ เวลาสวยๆเวลาจะอีก ครับบรรยากาศ กำลังเฮ็ดข้าวเช้ากิน กลั่นไก่บ้าน แม่นบ่ครับ <laughs> สูบยา <laughs> ครับเดี๋ยวอันถ้า เปิดแล้วครับเดี๋ยวเฮ็ด กลั่นไก่สุกแล้วเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งอีก เทื่อหนึ่ง ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ เฮ็ดสุกเดี๋ยวจะถ่าย ทำให้เบิ่งอีก ครับสบายดีครับทุกคน <laughs> อากาศดีครับ <laughs> ฝน ครับขอลาไปแค่นี้แหละครับ